ของพี่น้องมื้อนี้ผู้ใดก็สร้างตกลงแบบไหนครับตกลงแบบไหน
เอ้า
เนาะเอาสิซะผู้
มา
คนบ่มากันถือกันให้เพิ่นซาเพิ่นกินข้าวตองเฮา
ครับ โอ
ขันผู้อยู่นี่ถือกะก็ได้ไปบ่เป็นหยังครับอ่ะใส่มันแม่นอีหลีบ่อ่ะให้เบิ่งนะให้เบิ่งนะ
้ ครับ เพื่อความยุติธรรม สร้อยคอทอง
เดี๋ยวครับ
คำครับ
วิทยุเลยเครื่องนั่นเอามาจับเพิ่นหมดซะ
เอา
เอาวิทยุก่อน
วิทยุ ครับขอ
อ่ะยกขึ้นยกขึ้น
น้องคนสวยครับเอาวิทยุมาเลยครับ
6,500 บาทพี่น้อง สดๆปีหน้ายุ่งมงนี้สิแก่ประมาณคูณหาได้เท่าไอ้จดจำคำผมไว้ครับสิคูณหาปีหน้าเด้อแต่ว่าปีหน้าเดือนมกราเขาจัดงานประจำปีของเขานี่หลายกว่านี่พี่น้อง
6,500 บาท 5 เส้น
ซึ่งมีคนได้อีหลีใช่ก็ <laughs>
ปี
สุดยอด
ครั้งที่แล้วหมอลำยังก็หมอลำ
หมอลำเข็มทองครับได้
เข็มทองได้
แล้วก็ลูกทีมผู้ใหญ่บ้านที่เพิ่นฟ้อนดีๆครับเพิ่นนั่นแหละลูกทีมเพิ่นได้
แมน เพิ่นได้ไปสดๆเลย
มันเป็นธรรมดาได้ใจกว้างได้ผู้ใหญ่เฮาเอาของเจ้าของให้ลูกน้องไปจับเบิ่งจ้ะล่ะ
โอ
จับ้ถือให้ลูกน้องเลยนั่นบ่ธรรมดาได้ผู้ใหญ่เฮา
ครับ หมอลำเข็มทองนั่นได้แล้วนะ
นี่แหละครับเป็นผู้ค้ำผู้สู้บริษัทครับแต่ว่าแม่ผู้ใหญ่นั่นนางก็หันนั่นแม่ผู้ใหญ่
ครับครับครับ โอ
นั่น้อ่ะตัวแม่ผู้ใหญ่ยกขึ้นนะยกขึ้นนั่นแม่ผู้ใหญ่ครับ
เต้นเต้นเต้นนะ โชว์แฮนด์
ผมจะบอกให้ฟัง ทึ่งเป็นพ่อทึ่งเป็นแม่ทึ่งเป็นไอทึ่งเป็นไส้เลย
ครับ
ผมไปเงื่อนกับพ่อกินเข่าให้คันพ่อให้กินเข่าพ่อมาได้แม่ผู้ใหญ่ถ้าผมไปต้องกินเข่าจังมาได้
ครับ
นี่คือของดีครับของแท้เลยคบกันมาในสุดยอดจะมาลืมบ่ได้ผมหมู่บ้านในทั่วชวนอีกเห็นหนังสือไปบ่ได้ไปให้เพิ่น
ของแท้ แต่ว่าเค สผมยอมรับแต่ว่าเคสของเราที่ว่าเป็นซีในตับ
ซีนในตับดังแห้งครับนี่
เราหาย
ผมบอกรายการทีวีผู้แรกเลยผมคือตอนนี้ไม่ต้องห่วงครับไม่ได้เดินทางไปกรุงเทพเฮ็ดของส่งอยู่บริษัทเลยอัดอยู่นี่เลยส่งออกกรุงเทพ
ได้ข่าวว่าหมอนัดวันที่เท่าไหร่เดือนกรกฎาคมนี้
ครับนี่เห็นว่าอาการดีขึ้น
ครับ
เห็นว่า
ครับ
ซีนในตับเป็นธรรมดามิฉะนั้นพี่น้องครับผมโชว์พี่น้องอุ่นใจเด้อ
ไม่ต้องห่วงครับพี่น้องไม่ต้องห่วง
ใจเย็นเด้อนักดนตรีให้ผมบอกเนี่ยนักดนตรีส้มไม่แห้ง ผมโชว์น้องสาวผมตรงไหนแล้วผมเคยขึ้นมาที่มานี้แหละก็ดูผู้ดี <laughs> ไม่เท่ากันมา
สุดๆโอ้
เอาลูกทำมาหากินหน่อยเร็ว อันนี้นี่มือนี่เอาเมียออกรายการทีแรกในชีวิตเลยนี่
สะพายกระเป๋า
ก็เสร็จแล้วจะออกผมจะบอกให้ฟังก็เราจะออกนี่ไอ้เชี่ยง
ครับ
ปีสิมาแล้วหูตัวเลขแล้วว่าเขามาเท่าไรต่างประเทศพี่น้องนี่คือของจริงให้ผมรวยว่ากี่เทียเนี่ยมันเป็นยังไงขันมันรวยมันเป็นเนี่ย
โอ้ หูข้าวว่าเงินสิเขามาเรื่อยๆไหลมาเทมาสเน่
<laughs> โอ้มือเศร้านี่เอามาสู้ในแบ่งฝรั่งพี่น้องเคยเห็นว่าขอใบหนึ่งนะขอใบหนึ่งนะพี่น้องเคยเห็นต่างประเทศเขาจ่ายค่าสินค้าขอนะ ใจเย็นนะเลย
เงินเหรียญ เป็นเหรียญ
ยอมมาหลายเขาสิญาติโอ้ยเอาว่าเทียนนี่ก็พอ
เป็นเหรียญยังเหรียญสหรัฐบ่
อันนี้เขาเจ้าจ่ายครับมาเศร้านี่เห็นบ่นี่ ทั้งหมดหลายดอลลาร์อยู่
จักเหรียญครับนี่
อันนี้100 เหรียญครับ
อันนี้ 100 เหรียญครับ100 เหรียญ
100 เหรียญ ใบละ 3,000 บาทพี่น้อง
ใบละ 3,000 บาทที่เป็นเงินไทย
3,200 มั้งตีเป็นเงินไทย
ครับ
ครับตั้งประเทศเขาใจแนวนี้อันนี้นุ่งวันละล้านนี่เขามาแง่ไม่ได้บอกเชี่ยงเลยอันนี้ <laughs> ครับพี่น้องเอาเจ็บเจ็บละเจ็บเจ็บเจ็บ เอาวิทยุจะเครื่อง
โอ้ยลานโอ้ย
สี่เครื่องพี่น้องวิทยุสี่เครื่อง
สี่เครื่อง
เอาใครจะโชคร้าย
ครับเอ้ยโชคดี
เอาอะไร
ก่อนจะถึงโชคดี
ไอ้เจ๊จับ
ให้เจ้ขึ้นมาแล้วให้เพิ่นให้รางวัลมอบรางวัล
หมอไอ้สุนทรเราเมื่อไปเชิญเราเฮ้ยเมื่อเราบ่
มอบโชค มอบโชคให้กับ
ไอ้ท่องนี่ต้องเอาคนกลางครับไผสิรับอาสาจับท่องยกมือขึ้น บ่เอาคนเจ้าของ
โอ้ เบา
บ่เอาคนเจ้าของผู้ใดครับผู้ใด จะมาจับท่องให้แน่ครับ บ่เอา
โอ้ เดี๋ยว
เอ้ยคนเจ้าของเขาจะว่าจะออกทีวีผู้ใด
พี่
ขึ้นมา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 
นี่
เอาประกาศไอ้เสี่ยงวิทยุสี่เครื่อง
ครับ วิทยุสี่เครื่องสี่รางวัล มาแล้วครับท่านผู้โชคดีนะครับ
ใส่ได้เลยครับนี่ใส่ได้เลย
รางวัลนะครับ
เอาวิทยุ
แม่มุ่น
ไอ้ยังก่อซื้อแม่จับ
จับเยี่ยม
แม่ถนอมโอ้ยแฟนผมตัวนี้แฟนรายการผมไม่พี่แม่เดี๋ยวแม่มีนาทีเดียวคือจับท่อง บ่ได้เตรียมกันครับขันจับ
แม่มุ่นครับแม่มุ่นคำเยี่ยม
ได้ผู้ใดก็ได้ผู้นั้นละ
บ้านดอนหน่วยงาม
เอาผู้ใดครับนี่
รับนี่แหละครับแม่มุ่น
แม่มนในวิทยุบอกเอาแม่เอาเอ้ยกล้องหน่อยเร็วโอ้
วิทยุ สวดๆพี่น้องสวดๆวิทยุฟังนะครับ
ยนี่ได้อีหลีได้อีหลีได้อีหลี เอ
ฟังได้เปิดทั้ง FM AM ได้เลย
าคนต่อไปคนต่อไป
ครับคนต่อไปครับ นะครับ
ฝนมาแล้วบัด
คุณพ่อสำเร็จ ไม้งามครับพ่อสำเร็จไม้งามครับ
อยู่ บอวิทยุครับ
หนึ่งเครื่องวิทยุนะครับ
เฮ้ยยังนี่ยังนี่ฝนตกบ่ ฮะ
วิทยุครับ
โอ้ยเป็นนึกว่าฝนตก โอ้นึกว่าฝนตก เอาต่อไป
และคุณ
ไปเอเชีย
สมบูรณ์น้อยใส
เฮ้ย
ใสละใสละ
อันนี้คุณนี่
สมบูรณ์น้อยใส
อ้าวแม่ทีมมันสั่งปีมาโอ้ยจะเป็นเมืองบุญมาแม่ทีมครับพี่น้องซื้อข้าวตองก็ซื้อนี่ละบ้านสั่งปีบ้านสั่งปี
สากปีสากปีโอ้ โอ้ ปาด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 
ซื้อน้ำผู้นี้เด้อบ้านสั่งปีเด้อนี่ผู้นี้นี่เป็นคนขาย
ไปแล้ว ครับ
อ๋อสม
อ้าวโท
นี่
เปิดดังๆแล้วเจ้าเด้อ
ฟังขึ้นไหนฟังขึ้นไหน
ฟังสาวว่างแน่ฟังเสียงร่อนน้ำเจ้านั่น
เอาอีกเครื่องหนึ่ง
เครื่องสุดท้ายครับ รางวัลสุดท้ายครับโชคดีครับ
ครับผม
คุณศูนย์ศรีเสมอครับ
ฮะศูนย์คุณคือกันอยู่ใส่
คุณศูนย์ศรีเสมอ
เอาอยู่นี่บอก
โอ้ยเจ้าของ
เอาไปให้มาให้อันนี้เลยนี่แล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่เด้นี่เด้อ้าว โอ้โชคดีผ่านไปแล้วครับสี่ท่าน
เอาพี่น้องยกขึ้นผู้
โอ้
ใดว่าได้ว่างครับ อยู่กับผู้นี้เด้อ
รางวัลที่ท่านรอคอยรอยคอ
เอาคุณแม่ไอ้คุณพี่จับดีๆ
แผ่นแทมดนตรีเขาเนี่ย
เสียไม้ซุ่มไหน ซุ่มทั้งพี่ครับซุ่มทั้งพี่
ดนตรีตึ๊บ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 ตื่นเต้นแน่
จะให้ซุ่มไหนก่อน
บอก
ซุ่มยังค่ะ
สิจับให้ผู้ใด เอาผมบอกให้ฟังพี่น้องหนึ่งเขาไม่ได้เตรียมสองเขาเอิ่นขึ้นมาเลย
เอินขึ้นมาเลย
ยุติธรรม
อาซีหนากันขึ้นมาเลย
เส้นนี้เนี่ยเอาไปขายได้เลยครับ
โอ้
นะครับมันถมมันเป็นผมเลือกให้มันของอันนี้ง่าย
พอดีเลย
แล้วก็กลับไปขายเบิ้งครับแท้ๆเลย
ลองใส่เบิ่งผมมันพอดีวะ
เอา
พอดีพอดีลองเบิ่ง
เดี๋ยวมันเอามันเสียเลย
โอ้
เอาพร้อมจะจับหรือยังครับ
พร้อมหรือยังครับ
พร้อมหรือยัง
เอ้า
เอากติกาก่อนเด้อพี่น้องเอาตกลงกัน
ว่า
ถ้าจับถือผู้ว่ามาคันนี้ก็ให้ทีมงานที่หูจักไปให้เพิ่น
ครับ
นะครับผู้ที่อยู่ก็ขึ้นมารับ
ครับ
เอาคน
อ้าวฟ้าฝนเป็นใจครับ
เอา
หลังทางเทลงมา
เอาขึ้นที่สูงเอาขึ้นที่สูง
เอาหลับตา
รับตาพี่รับตา
หลับตา
ขึ้นที่สูงนะพี่อันนี้คือแฟนรายการวิทยุนะครับ
คนที่จับนี่หลับตาเด้อหลับตาเอาก้นลงไปก้นลงไป
ไม่ได้บอกซ้ำว่า ไม่ได้บอกซ้ำว่าจะจับท่อครับเอิญมาเลยอ่ะ
โอ้ย
ได้แล้ววะ
โอ้โห
อ่ะถือไว้ถือท่องไว้ถือท่องไว้
ถือท้องไว้ถือท้องไว้
อ่ะถือท่องไว้
ผู้ใดมีแน่นี่โชคดีแน่นอนท้องค่ำนี่
เอานั่นก็เดี๋ยวไปเอาอันนั้นมา ไปเอากองมากองท่องอยู่ใส่เอามาใส่
กองทองกองทอง
โอ้ยพี่น้องเอ้ยอยู่ใกล้ๆนี่ฮะ
ทองเหยทอง
อยู่ใกล้ๆครับอยู่ใกล้ๆ เอามาแล้วกองทอง พูดเอามาเอามา
ทอง โอ้ยทองโอ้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 
โอ้ยสมควรเลยล่ะครับ
โอ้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 ย
อยู่นี่วะครับอยู่ใกล้ๆนี่ละ
ทองเอ๋ย อย่าสวะ
บ้านเลขที่เลขหนึ่งขึ้นก่อน
เฮ้ย
เลขหนึ่งอยู่ท้ายมีสามตัว เลขบ้านเลขที่สามตัวครับพี่น้อง บ้านเลขที่สามตัวแล้วก็หมู่หกหมู่หกบ้านไหน
หมู่หก
รุ่นเอาเด้อ
โอ้
หมู่หกนะครับเด้อ นามสกุล <laughs> นามสกุลเจ้าฟ้าเว้า ผู้หญิงครับผู้หญิงผู้หญิง
ผู้ยิ่งครับ
ผู้หญิงเด้อ
โอ้ย
คือจะหู้แล้วล่ะบอกบ้านเลขที่เนาะ
โอ้ยหมู่หก
มีอยู่นี่บ่เนี่ยอยู่นี่บ่เนี่ยอยู่บ่พี่อย่าฟ้าเว้าอยู่บ่ นี่แล้ว
อยู่แท้อยู่แท้
หมู่หกครับหมู่หกบ้านเลขที่ 121หมู่หก
อย่าเฝ้าว่า
เอาอีหลีบ่
ซื้อหยังซื้อหยัง
เอาซื้อก่อนบอกซื้อก่อน ฮะ
สง่าทนทานค่ะ
แม่นบ่
ดูสิ
แม่นบ่
สง่าทนทาน
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา โอ้ดวงดีแห้ง ต้องมาขอบคุณผู้นี้นะนี่นะผู้จับนะ เอาภาพหน่อยเร็วถ่ายภาพหน่อยเอาพี่ว่างมอบเลยพี่มอบเลย มอบซ่อง พี่น้องเป็นผมอ่านเต็มๆก่อนมาไอ้เสีย ให้เพิ่นจับไปเบิ้งเลยครับ คุณสง่าทนทานบ้านเลขที่121หมู่6บ้านดอนไม้งามตำบลหนองหมี
ครับคุณสง่าทนทาน
อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษพี่เอาถือไว้
เอ้าเดี๋ยวรอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
กล้อง ดึงเส้นออกพี่ดึงเส้นออก
ถ่ายรูปหน่อย ดึงเส้นระหว่าง
ดึงเส้นหอย
ดึงเส้นแล้ว วางสวยมาก
เห็นไหมครับคนมีดวงเนาะ
สวยมากสวยมาก
โอ้ย
โอ้โห
กินจะขวดเนี่ยกินจะขวดเนี่ย
อะไรโชคดีขนาดนั้น
โอ้ยสมควรแล้ว <laughs> เนาะพี่โอ้ยสุดยอดพี่เรื่องตะมุงเนี่ยนะเอาสวดๆครับสวดๆนะครับของแท้
โอ้ อ้า วโอ้โหโชคดีมาก
ฝากล้องที่เหลือนะครับ เขาจะไปจับอยู่สถานี102นะครับทุกเดือนเดี๋ยวสาวฟังหวยมันจะว่าจับแบบไหนนี่ฝากล้องที่ได้แล้วทุกอันโอเคบอกนะ
โอ้ โห
สำหรับผมเอาไว้